สวัสดีครับ วันนี้ก็เพิ่งไปจัดตัว Fantom O นะครับ เป็น Fantom O 06 นะครับ จากร้าน ห้างกีฬามิวสิกนะครับ ก็เป็นตัวที่ กำลังมาแรงใน 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ เพิ่งมีโอกาสได้ไปจัดมานะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเครื่องยังไม่ได้แกะกล่องยังไม่ได้ผ่านการอะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้มาแกะไปดูพร้อมๆกันนะครับว่า จะมี รูปลักษณ์รูปร่างหน้าตายังไงนะครับมา ตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ประมาณ 56,000 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประกันศูนย์แท้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใครไปเจอเครื่องที่เป็นของจีนนะครับ ที่นำเข้าจากจีนก็ มันราคาถูกกว่านี้นะครับ แต่ว่า ก็จะไม่ได้รับประกันจากศูนย์นะครับ โอเค เปิดอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย วันนี้ขี่มอไซค์ไปเอาเลย โคตรอินดี้ อันนี้มา อ้าว เฮ้ยอะแดปเตอร์เบามากเลยวะเฮ้ย เป็นอะแดปเตอร์แบบ เหมือนจะเป็น อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่อะแดปเตอร์ที่เราใช้กันทั่วไปแบบ XPS 10 XPS 30 อะไรพวกนี้ นี่เป็นอะแดปเตอร์นะน่าจะอีก segment หนึ่งนะครับ มันก็มีแค่ Fantom O หรือเปล่าวะที่ใช้อันนี้ อ่ะ มา เราจะดึงออกไงดี ตัวเครื่องมันเบามากเลย โอเค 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 ทุลักทุเลมาก เอาโฟมออกก่อน โอเค มา นี่เลย เดี๋ยวเคลียร์นี่แป๊บหนึ่งในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะ ในกล่องก็จะมีแค่พวก คู่มือ นี่ ในกล่อง ก็จะเป็นคู่มือที่แบบว่า เป็นคู่มือของ จากศูนย์นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นภาษา ไม่มีภาษาไทยครับ ถ้าสั่งจากร้านทีละอาจจะมีภาษาไทยให้อาจจะมีแบบ ทีมงานแปลให้แต่อันนี้สั่งจากอันนี้ไปซื้อจากร้าน ในนครสวรรค์นะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดู หน้าตาของ Fantom O06 กันนะครับ มา ดูสิ จริงๆก่อนหน้านี้ผมเคยใช้มาบ้างแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้เคยซื้อเป็นเจ้าของเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับเพราะว่า ราคามันก็แอบแรงเหมือนกันนะ 56,000 บาทครับทุกท่านครับ เป็นคีย์บอร์ดนะครับ เป็น synthesizer ที่ราคา 56,000 บาทครับ ทุกคนครับ เอาละ จะกล้าใช้ไหมเนี่ย ของตัวเองเนี่ยจะกล้าใช้ไหม นี่ฮะ โอเคครับ ตอนนี้ ก็ได้ยนโฉมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแค่เพียงมา unbox ให้ดูให้ชมกันนะครับว่า แกะกล่องออกมาเนี่ยในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับก็มีแค่ตัวเครื่องแล้วก็ อะแดปเตอร์นะครับของแท้นะครับ แล้วก็จะเป็น คู่มือนะครับ มีเท่านี้เลยนะครับ ส่วนตัวเครื่องก็โดยรวมตอนนี้ผมมองว่า เรียบร้อยครับ งานโอเคเลย นะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ย ถ้าเทียบกับตัว XPS 30 นะครับ ก็ ไม่ได้รู้สึกว่าหนักกว่ากันมากสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เดี๋ยวถ่ายใต้เครื่องเก็บไว้ด้วย ว่ามันมีร่องรอยอะไรบ้างหรือเปล่านะ อย่างตัวที่แล้วที่ซื้อมามันจะมีรอย ตรงใต้เครื่อง เป็นเหมือนรอย น่าจะเป็นรอยที่มาจากโรงงานนะ นี่ก็ต้อง ถ่ายเก็บไว้นะครับเผื่อ ไว้ใช้เป็นหลักฐานในการยื่นเคลมหรืออะไรต่างๆ เวลาเกิดกรณีที่มันต้องส่งซ่อมนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้อาจจะยังไม่ได้ฟังซุ้มเสียงนะครับ ก็คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมารีวิว แล้วก็อาจจะมาแนะนำฟังก์ชันต่างๆ ของตัว Roland Fantom 06 นะครับ ว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็อาจจะมีทำ เสียงแซมออกมานะครับ ต่างๆนานา เอามาแบ่งปันกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับ ทุกคนโชคดีครับ